สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะแป้งจะมาสอนทุกคนทำชุดใหม่ในเกม Sakura School Simulator กันนะคะทุกคน ก็ในคลิปนี้นะคะ แป้งจะมาสอนทำชุดใหม่ โดยที่ทำจากชุดที่มีอยู่แล้วในเกมทั้งหมด 2 ชุด เอามารวมกันให้กลายเป็นชุดเดียวนะคะ บอกเลยว่าสามารถทำได้ง่ายๆ ภายใน 5 นาทีก็จะสามารถได้ชุดสวยๆเลยนะคะทุกคน ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นชุดเดรสเปิดไหล่กระโปรงแก้วนะคะ ก็คือข้างบนเนี่ยก็จะเป็นชุดเปิดไหล่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นกระโปรงแก้วบานๆนะคะ จะเห็นเป็น layer ด้านในด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำได้ง่ายๆภายใน 5 นาทีนะคะ ขั้นตอนแรกให้ตัวเราหรือว่าตัวผู้หญิงที่เราเล่นอยู่เนี่ยใส่ชุดเดรสตัวนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเดรสทรงแคบแบบนี้นะคะ ที่จะเปิดไหล่ด้านบน แล้วก็ทำสีอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนทำสีชุดอะไรก็ได้นะ ขั้นตอนต่อมาให้เราเนี่ยหาเพื่อนผู้หญิงมา1คนนะคะ จะเป็นเพื่อนผู้หญิงคนไหนก็ได้นะคะ ทุกคนขอแค่เป็นผู้หญิงนะคะ เราก็เลยเอาเป็นเพื่อนในห้องเราคนนี้นะ ต่อมาให้เราเนี่ยเปลี่ยนชุดให้เพื่อนนะคะ ทุกคนเป็นชุดนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นชุดกระโปรงบานๆเปิดไหล่ถุงมือยาว แล้วก็มีดอกไม้ตรงหูแบบนี้นะ ต่อมากดคุย กด Chara Edit ต่อมาก็เลื่อนลงมา ต่อมาให้เรากดมาที่คำว่าข้างๆ Color นะคะทุกคน ให้เราเลือกเป็นช่องสีฟ้าๆนะคะ ที่จะเป็นสีใสนะ พอได้สีใสแบบนี้แล้ว ให้เรากดออก แล้วกดมาข้างๆกันเลยคำว่า Color ขั้นตอนนี้ก็เลือกเป็นสีที่เหมือนกับชุดเรานะคะ มันก็จะอ่อนกว่าสีชุดเราระดับหนึ่ง ก็จะได้เป็นความใสๆโกลว์ๆแบบนี้นะคะทุกคน พอเลือกสีเสร็จก็มาที่คำว่า Item ด้านล่าง มาที่คำว่า Apply Body ถ้าแป้งอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอกดมาแล้วให้เรากดติ๊กถูกคำว่า อ ช่องสีม่วงเล็กๆนะคะ ที่เขียนคำว่า อ ให้เรากดติ๊กถูกลงไป แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง ขั้นตอนนี้ให้เรากดตัวลบนะคะ ลบจนกว่าท่อนบนของเพื่อนเนี่ยก็หายไปเลยนะคะทุกคนจนเหลือแค่ตัวกระโปรงกับขาด้านล่างนะ ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน ต่อมาให้เรากดออก กดมาที่เมนูซ้ายบนของตัวเอง กดมาที่ Chara Edit Item Edit กดมาที่ Pose Mode ด้านล่าง ให้เรากดตัวลบนะคะ ตอนนี้ความไวของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ในการเดินการวิ่งนะ ให้เรากดตัวลบจนเหลือ0นะคะทุกคน เราก็จะไม่สามารถเดินได้แบบนี้นะคะทุกคน ต่อมาให้เรากดคุยกับเพื่อน ขั้นตอนนี้ทุกคนต้องใช้สมาธิแล้วก็ความไวของมือนิดนึงนะคะทุกคน โดยที่ให้เรากดคำว่าอุ้มแล้วกดกอดตามที่หลังนะคะ อย่างมือไวนะ กดอุ้มเสร็จแล้วก็กดกอดตามนะคะทุกคน ต้องมือไวนะคะ ถ้าแบบนี้ก็ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวแป้งไปกดให้อยู่นิ่งๆใหม่ก่อนนะคะทุกคนนะ ก็ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลองอีกทีนึง ยังไม่ได้นะคะ ถ้าอุ้มแล้วมันขึ้นแบบนี้ก็ได้แล้วนะ ให้มาที่ Chara Edit มาที่ Pose Mode ด้านล่าง กด Reset Pose แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเราอยากจะปรับซ้าย ปรับขวา ปรับหน้า ปรับหลัง ปรับขึ้นบนขึ้นล่างเนี่ย ได้หมดเลยนะคะทุกคน กดหมุนก็ได้นะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะเอาตัวกระโปรงเนี่ยมาติดกับตัวเรานะคะ ทุกคนให้กลายเป็นแบบเป็นกระโปรงบานๆนะคะ แบบนี้เลย เราก็กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาตำแหน่งสวยๆเจอนะคะ ถ้าพอใจแล้วก็สามารถกดออกได้เลยนะคะ ทุกคนกดตัวกากบาทได้เลยนะ นี่นะคะทุกคนพอทำเสร็จแล้วถ้าเดินไม่ได้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรามาแก้ที่คำว่าเมนูซ้ายบน กดมาที่ Chara Edit Item Edit มาที่ Pose Mode ด้านล่าง ให้เรากดคำว่าตัวบวกนะคะทุกคนบวกจนขึ้นคำว่าเลข1มาเนาะเราก็จะสามารถเดินได้แบบนี้นะคะทุกคน ใครที่อยากจะเพิ่มมงกุฎที่เอวก็ได้นะ สามารถเพิ่มความสวยงามได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมาสอนทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปนี้แป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย